อืม อร่อยเนาะ
อืม
ว่า
ฝน มีอะไรเหรอ
เธอเอาหมูแดดเดียวกับแจ่วบองมากินที่โรงงานได้ยังไง
แล้วมันจะทำไมล่ะ มันก็อร่อยดีนะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
เป็นสิ มันมีกลิ่นเหม็นจนฉันปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย แล้วไหนจะนั่นอีก เธอเอาหมูแดดเดียวมาขายแถมยังเอามาตากที่โรงงาน
กลิ่นมันก็ไม่ได้แรงสักหน่อยนี่ มีแค่เธอคนเดียวนั่นแหละที่ได้กลิ่น บีมเขาไม่เห็นจะบ่นอะไรเลย
แล้วนี่มันใช่บ้านเธอไหมล่ะเธอคิดจะทำอะไรที่นี่ก็ได้เหรอ
แต่มันถาดแค่นั้นเองนะฝน แล้วฉันก็เลือกวางไม่ให้เกะกะคนอื่นแล้วด้วย เธอยังต้องการอะไรจากฉันอีก
ฉันก็ต้องการที่จะไม่เห็นไอ้ถาดนั่นอยู่ในโรงงานนี้อีก ไปเอาหมูแดดเดียวของเธอออกไปเดี๋ยวนี้
ฝน
พอเถอะ ใจเย็นกันก่อนทั้งคู่เลยเรื่องแค่นี้ปล่อยผ่านไปเถอะนะ
ไม่ ถ้าฉันไม่พูดวาก็จะทำแบบนี้ไปตลอดเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด
เธอจะทำอะไรอะฝน
ก็จะเอาไปไงช่วยไม่ได้อยากเอามาตากที่โรงงานเอง
ฝนปล่อย ฝน เอาของฉันคืนมานะ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ จะมาหาเรื่องกันทำไมเนี่ย คอยดูนะ ฉันจะฟ้องผู้จัดการ
ฉันลองพิจารณาดูแล้วนะ จากคำพูดของพวกเธอทั้งสองคน ฉันว่ามันก็ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละ วาก็ผิดที่เอาของมาไว้ที่โรงงาน ส่วนฝนก็ผิดที่เอาของของวาเขาไป
แต่ว่าเขาเป็นคนเอาของมาไว้ที่โรงงานเองนี่คะ ถ้ามันอยู่ที่โรงงานก็แสดงว่าทุกคนมีสิทธิ์
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ งั้นแปลว่าฉันจะบีบของเธอมาใช้ก็ได้งั้นสิ เพราะว่ามันก็อยู่ที่โรงงานเหมือนกัน
พวกเธอหยุดเถียงกันได้หรือยัง ฉันเรียกพวกเธอมาเพื่อแก้ปัญหา ไม่ได้ให้มายืนเถียงกันต่อหน้าฉัน
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาไปมากกว่านี้ ว่าเอาหมูแดดเดียวไปตากที่อื่นก็ได้ค่ะ
อ้าวฟ้า วันนี้มาสายนะเนี่ย
ก็ใช่นะสิ ตื่นสายอะ่ะ พวกแกอย่าไปบอกผู้จัดการนะ นะพวกแก ฉันขอแค่วันนี้วันเดียว โห พวกแกอะ
บีม เดี๋ยวเคลียร์เอกสารนี้ให้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
แล้วนี่เธอสะพายกระเป๋าทำไมล่ะ หรือว่าเธอเพิ่งมาทำงานเหรอ
เออคือ
ใช่ค่ะ ฟ้าเขาเพิ่งมาทำงานเมื่อกี้นี้เลยค่ะ แถมเมื่อกี้ฟ้าเขายังไม่ให้พวกเราบอกผู้จัดการด้วยนะคะ
ฟ้า เธอไม่มีความรับผิดชอบเลยนะ แถมยังจะลากเพื่อนมาผิดด้วยอีก สงสัย ฉันคงต้องคอยให้คนจับตาดูพฤติกรรมของเธอเป็นพิเศษแล้วล่ะ อย่าให้มีแบบนี้อีกนะฟ้า
ค่ะผู้จัดการ ถ้าไม่คิดจะช่วยก็ไม่ต้องทำให้เรื่องมันแย่ลงได้ไหมวะ
นี่ว่า มีคนร้องเรียนฉันมาเยอะเลยนะ ว่าเธอทำอาหารในห้องพัก ส่งกลิ่นเหม็น และเสียงรบกวนไปถึงห้องคนอื่น
วาขอโทษค่ะ วาจะไม่ทำอาหารในห้องพักอีกแล้วค่ะผู้จัดการ
ระวังระวังหน่อยนะ อยู่กับคนหมู่มาก ปัญหาเล็กๆน้อยๆ มันก็มีขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้แหละ
เข้าใจแล้วค่ะผู้จัดการ
ไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สมน้ำหน้าไม่ยอมช่วยฉันก่อนเอง ทุกคนก็มีเรื่องผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ ทีใครทีมันก็แล้วกันนะ
เธอจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ ฉันไม่สนใจหรอก
ไม่สนใจหรือว่าพูดเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกของตัวเองกันแน่ ที่โรงงานก็ทำไม่ได้หอพักก็ถูกแจ้งให้เลิกทำคงไม่มีที่ไหนให้เธอทำอีกแล้วละวา เสียใจด้วยนะ ว่ามันเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยครั้งที่แล้วยังไม่เข็ดหรือไง สงสัยอยากลองดี ครั้งนี้ฉันไม่แค่เตือนแน่ แกเจอดีแน่ว่ะพรุ่งนี้ฉันไปฟ้องผู้จัดการฉันจะใส่ไฟให้เขาไล่แกออกเลยคอยดู คุณหยกคะ ครั้งนี้มันเกินไปแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ครั้งนี้พวกเราจะไม่ทนแล้วนะคะ
อะไรของพวกเธอ ครั้งนี้มีเรื่องอะไรกันอีกฮะ
ก็วานะสิคะ เขาไม่ฟังคำเตือนของผู้จัดการเลย ใช่ค่ะ เสียงตำน้ำพริกดังไปทั่วทั้งชั้น พวกเราพยายามอดทนกันแล้วนะคะ แต่มันไม่ไหวจริงๆค่ะ
ว่าเหรอ
พวกเราทำงานมาเหนื่อยๆก็อยากจะนอนพักผ่อน แต่ต้องมาฟังเสียงครกเสียงสากแทน ผู้จัดการต้องจัดการวาให้เด็ดขาดสักทีนะคะ ไล่ออกไปก็ยิ่งดีค่ะ ใช่ค่ะ เพราะคนแบบนี้เตือนไปก็ไม่สำนึก
ฉันว่าที่พวกเธอพูดมา มันไม่น่าเป็นไปได้นะ
จะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไงล่ะคะผู้จัดการ พวกเราได้ยินมากับหูเลยนะคะ คนที่ตำน้ำพริกเสียงดัง ต้องเป็นวาแน่นอนค่ะ
ไม่มีทางเป็นวาแน่นอน เพราะว่าวาเขาย้ายออกไปประจำตำแหน่งที่สาขาใหม่ได้สามวันแล้ว
หมายความว่ายังไงนะคะ
ก็วาเขาเป็นลูกเจ้าของโรงงาน เขามาฝึกงานก่อนที่จะขึ้นรับตำแหน่งเฉยๆ
ลูกเจ้าของโรงงาน
ใช่ เพราะฉะนั้นเสียงที่พวกเธอได้ยิน ไม่มีทางเป็นเสียงวาแน่นอน
แล้วได้มีคนย้ายมาอยู่แทนวาหรือเปล่าคะ นั่นสิคะ พวกเรามั่นใจมากเลยนะคะ ว่าได้ยินเสียงออกมาจากห้องนั้นจริงๆ ต้องมีคนอยู่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่นะ ตอนนี้ข้างห้องพวกเธอไม่มีคนอยู่
แล้วเสียงที่เราได้ยินคือเสียงอะไรอะนั่นน่ะสิ ถ้าห้องนั้นไม่มีคนอยู่ แล้วเราได้ยินเสียง แสดงว่าไม่ใช่คนเหรอโอ๊ยเราเราก็พูดไปซะเยอะด้วย คืนนี้เราจะไม่เจอดีกันใช่ไหม นั่นน่ะสิ อย่าหลอกอย่าหลอนกันเลยนะคะ ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ แกฝนไปทักก่อนน่ะ แกก็ได้ยินเหมือนฉันนี่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที